สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้เนอร์ซาเตลซามาพบกับสเตทโลซานอูซี่แข่งเวลา 1:30 นาทีเจ้าบ้านนะคะเนอร์ชาเตลซามักผลงาน 5 นัดหลังสุดพวกเขาทำผลงานไว้ที่ชนะ 2 แพ้ 1 และเสมอไป 2 สูง 4 ครั้งต่ำ 1 ครั้ง ส่วนทางด้านทีมเยือนสเตทโลซานอูซี่ผลงาน 5 นัดหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 1 นัดแพ้ไป 2 และเสมอไป 2 เรทราคานัดนี้เปิดมาเสมอสเตทโลซานอูซี่ฟันธงนัดนี้วางบอลต่อสเตทโลซานรับทรัพย์เข้ากระเป๋าชัวร์ๆนะจ๊ะ